กลับมารับชมข่าว NBT News ในช่วงข่าวเที่ยงกันต่อนะคะมีแก๊งนักล่าสมบัตินะคะนำโบราณวัตถุนี่แหละค่ะประกาศขายผ่านทางโลกออนไลน์นะคะทางตำรวจกองปราบปรามก็ร่วมกับทางกรมศิลปากรค่ะเข้าทำการตรวจค้นจับกลุ่มจับผู้ต้องหาได้3คนด้วยกันแล้วก็ยึดอุปกรณ์การขุดแล้วก็โบราณวัตถุเนี่ยรวมกว่า1,000 ชิ้นทีเดียวค่ะ สำหรับพฤติการของแก๊งนักล่าสมบัติโบราณกลุ่มนี้นะคะเขาจะร่วมกันเนี่ยไปขุดหาโบราณวัตถุตามสถานที่ต่างๆค่ะแล้วก็นำมาประกาศขายผ่านทางเพจ Facebook เจ้าหน้าที่ก็ทำทีติดต่อขอซื้อสิ่งของคล้ายๆกับโบราณวัตถุค่ะทีนี้เมื่อได้ของมาแล้วเนี่ยก็ส่งไปตรวจพิสูจน์ที่กรมศิลปากรแล้วก็พบว่าเป็นโบราณวัตถุนะคะซึ่งมีความผิดตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ห้ามมิให้มีการขุดค้นหาหรือซื้อขายโบราณวัตถุจึงทำการสืบสวนติดตามตัวผู้กระทำผิดแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับนำไปสู่การตรวจค้นอีก9จุดค่ะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ลำปางพะเยาแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะจนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้3คนก็คือนายทศพรอายุ26ปีนายทศพลอายุ19ปีคือทั้งสองเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะไปจับกุมได้ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วก็นายศรีอ่อนอายุ46ปีค่ะจับได้ในพื้นที่ของอำเภอเมืองพะเยามีการตรวจยึดเครื่องสแกนโลหะพร้อมอุปกรณ์การขุดแล้วก็สิ่งของคล้ายๆกับโบราณวัตถุศิลปวัตถุรวมกว่า1,000 ชิ้นทีเดียวรวมถึงมีสมุดบัญชีธนาคารด้วยซึ่งก็ตรวจสอบพบว่ามีรายได้ต่อเดือนเนี่ย 200,000 บาทมียอดเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า10ล้านบาทในรอบ3ปีที่ผ่านมาค่ะจากการเข้าไปสอบปากคำในเบื้องต้นเนี่ยนายทศพรกับทศพลให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะแต่ว่านายศรีอ่อนให้การปฏิเสธตำรวจจึงคุมตัวทั้ง3คนค่ะไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในความผิดฐานเป็นผู้เก็บได้ซึ่งโบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุ
ในเมืองไทยไม่พบ ครับ แล้วก็
ที่ซ่อนหรือฝังหรือทอดทิ้ง
วัฒนธรรมตามสั่งเนี่ยเก่าที่สุดตอนนี้พบในหมู่เกาะนะครับ
โดยพฤติการ ซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถอ้างว่าเป็นเจ้าของได้
เข็มสักทำจากกระดูกมนุษย์ นะครับ แต่ของเราเป็นวัฒนธรรมรุ่นหลังๆแล้วนะครับ
และเบียดบังโบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุนั้นเป็นของตนหรือผู้อื่นโดยผิดกฎหมายและจำหน่ายเอาไปเสีย
ก็ได้ทำจากโลหะ นะครับ นอกจากนี้ยังพบเครื่องมือเหล็กนะครับ ตะกี้เท่าที่ดูก็จะมีคล้ายๆดินเผาอยู่บานหนึ่งนะครับ
ซึ่งโบราณวัตถุ
เป็น
หรือศิลปวัตถุโดยผิดกฎหมายค่ะ
เครื่องมือแบบนี้เราพบในข้างหลังนี้ เขามาจะเอาเครื่องมือเหล็กประเภท